สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับหมอต้องอยู่ที่วัดเสนานิมิตรนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเราเคยมาร่วมสร้างวัดนี้เป็นอีกสายบุญหนึ่ง วัดนี้เมื่อก่อนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่า มีแต่ดินลูกรังเหมือนกัน แล้วก็เริ่มสร้างตั้งแต่เป็นโคกวัด โคกวัดคือโดนพม่าเผานะครับต้องพูดตรงๆ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดต้องให้เจ้าวาดวัดพูดให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับ วัดนี้อยู่อยุธยาอำเภออุทัยนะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศรอบวัดนะฮะก็ มีแต่ทุ่งนานะครับต้องพูดอย่างนี้มีแต่ทุ่งนา แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ชาวบ้านเป็นอีกวัดหนึ่งที่ชาวบ้านเนี่ย ต้องบอกว่าหาวัดที่จะมาใช้ในการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาลำบาก ถึงแม้ว่าวัดอยุธยาจะเยอะแต่คุณต้องนึกภาพก่อนว่าไม่ใช่อำเภอเมืองอยู่ในตำบลแล้วทางมันไกลมาก ชาวบ้านที่ได้ใช้ก็คือชาวนาชาวไร่ แล้วก็ญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เรากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะมีงานไหว้ครูนะฮะแล้วก็อยากจะให้รู้จักกับเจ้าวาดวัด ซึ่งเป็นเกจิดังแห่งยุคนะฮะในพศนี้เป็นเกจิหนุ่มแต่จริงๆก็เป็นพระอายุเยอะผมเรียกหลวงพ่อเรียกอาจารย์ เป็นอาจารย์ของผมเป็นพระอาจารย์ผมที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาแล้วก็แนะนำชี้แนะต่างๆนานานะครับ ผมจะฟังพระอาจารย์องค์นี้มากนะครับ แล้วก็ท่านเองก็ได้พัฒนาวัดเพียงลำพังจนผมมาเจอวัดแล้วก็ร่วมเป็นสายบุญหนึ่งจนเดี๋ยวนี้วัดได้เปลี่ยนแปลงไปมากน่าเที่ยวถ้าเกิดไปอยุธยาอย่ามัวแต่กินโรตีเที่ยววัดนะฮะอื่นมาวัดที่ เอ่อเป็นแบบนี้บ้าง แวะมาดูสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวรอบวัดก่อนที่จะมาดูประวัติวัดกัน ไปเที่ยวกัน ต้องบอกว่าบรรยากาศในวัดเปลี่ยนไปมากนะครับผมพื้นที่ผมยืนอยู่นี่ครั้งหนึ่งนะฮะเป็นพื้นดินลูกรัง แล้วก็บริเวณรอบวัดเนี่ยผมไม่ได้มาพอสมควรนะครับได้จะโทรคุยโทรศัพท์กับอาจารย์นะครับ ศาลาที่ผมสร้างเดี๋ยวจะได้เห็นกันด้านหลังศาลาการเปลี่ยนทุกๆอย่าง พัฒนาขึ้นมากอาจารย์ผมเก่งครับผมพูดได้แค่นี้เดี๋ยวไปดูอย่างอื่น ตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับพระครูพิสารอุทัยสารนะครับหรือพระอาจารย์วันนพวรรณวัดเสนานิมิตรเจ้าอาวาสวัดนะครับแต่ผมจะเรียกหลวงพ่อเขาเปรียบเสมือนพระอาจารย์และพ่อของผมอีกองค์ <laughs> สวัสดีครับหลวงพ่อ
เอาเจริญพร
นะฮะ มากันบ่อยเจอกันหลายครั้งแล้วแต่อยากจะพูดถึงบ่อยอยากให้ท่านผู้ชม รู้จักหลวงพ่อให้มากขึ้นแล้วก็ ผมพูดตั้งแต่แรกแล้ววัดนี้หลวงพ่อบอกเสมอว่าสร้างแต่เป็นดินลูกรังเป็นโคกวัดหลวงพ่อต้องเล่าแล้วล่ะครับว่าโคกวัดคืออะไรแล้วทำไมถึงต้องมาสร้างวัดเสนานิมิตรตรงนี้มันยังไงครับหลวงพ่อ
ก็ประวัติของวัดเสนานิมิตเดิมทีเดียวเนี่ยไม่ได้ชื่อวัดเสนานิมิต
ครับ
เดิมทีเดียวเนี่ยวัดเนี่ยเป็นวัดร้าง ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาเป็นต้นมาเดิมทีเดียวนั้นเขาเรียกว่า บ้านของเสนาหรือวัดของเสนา
ครับผม
อ่า และวัดนี้ร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสิบ
ไม่ได้ใบหวยนะครับ
ไม่ได้ใบหวย
<laughs> ครับผม
อ่าสองพันสามร้อยสิบ นี่ในสมัยนั้นก็กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่า
ครับผม
ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
และก็วัดเสนานิมิตนี้ก็ มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชของเราด้วย
ครับ
และต่อมาเนี่ย ญาติโยมก็ทำบุญกันไกลทำบุญกันวัดไทรงามมันไกล
วัดไทรงามนี่คืออยู่ละแวกนี้แหละแต่ว่ามันไกล
อาอยู่ระแวกนี้แต่ไกลกันประมาณสามกิโล
ฮะ
การสัญจรไปมาในสมัยก่อนก็ลำบากต้องลงเรือไม่มีทางรถแบบสมัยนี้
ครับ
เดินกันบ้างลงเรือกันบ้างถ้าหน้าแล้งก็เดิน ก็จึงได้ เห็นพ้องต้องกันว่าอยากจะสร้างวัดตรงนี้ขึ้นมา บังเอิญที่สถานที่นี้เป็นวัดร้าง มาตั้งแต่ครั้งเก่าก่อนก็จึงได้ ญาติโยมก็จึงได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเป็นวัดขึ้นมา
อ่าทีนี้ตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อบอกผมนะมันโคกวัดไอ้คำว่าโคกนี่คืออะไรผมยังไม่เข้าใจเลย
โคกก็คือในสมัยโบราณมากันถึงปัจจุบันนี้เป็นโคกก็คือเป็นโคกที่ตั้งฐานพระปางในสมัยก่อน
ก็คือพูดง่ายๆว่าโดนทำลายจนเหลือแต่โคกก็เหลือแต่ที่ตั้งฐานเหลือประวัติว่าเออเนี่ยเคยเป็นวัดนะ
อ่าเป็นวัดมีซาก
อ่า
วัสดุก่อสร้างในสมัยโบราณเป็นอิฐโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
เป็นโคกที่เขาเรียกว่าโคกในสมัยก่อนนั้นหน้าน้ำเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนั้นน้ำมันท่วม
อ่า
ชาวบ้านก็จะเอางัวเอาควายมาผูกไว้ที่โคกวัดล้าง
โอ้โห
ถึงเป็นโคกโคกเจดีย์เก่า
โอ้ครับ ครับผม
และอยู่ต่อมาหลวงพ่อก็มาอยู่ที่นี่ และก็ได้มาสร้างเป็นวัดนี้ปลูกเป็นกระต๊อบอยู่ในสมัยก่อนโบราณ
ครับตอนนั้นปีอะไรพอจำได้ไหมหลวงพ่อ
ก็ประมาณสามสิบกว่าปีแต่พศก็ต้องต้องต้องมันนานแล้วย้อนรอยถอยหลังกัน
อ่าครับผม จำไม่ได้มันนานแล้ว แล้วเริ่มเปลี่ยนชื่อเป็นวัดเสนานิมิตรเพราะอะไรครับ
จากเมื่อตะก่อนนั้นบ้านวัดบ้านของเสนาเป็นวัดร้างก็ตั้งชื่อกันเป็นว่าวัดธรรมเสนา
ครับ
และอยู่ต่อมาสมเด็จพระมหาสมเด็จ
พระมหาธีรา
พระมหาธีราจารย์ ท่านก็ให้เปลี่ยน บอกว่าธรรมเสนาเนี่ยเป็นธรรมะของพวกเสนาข้าราชการ
อ๋อ
มันไม่เพราะ เปลี่ยนใหม่
ครับผม
ให้เป็นเปลี่ยนเป็นวัดเสนานิมิต
ครับ
เรียกว่านิมิตขึ้นมาใหม่
อืม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมเด็จพระมหาธีราจารย์หลวงพ่อนิยม
ท่าน
อดีตเจ้าคณะหนใหญ่กลาง
แล้วทำไมท่านเกี่ยวอะไรกับวัดนี้ครับถึงมาตั้งชื่อให้
เพราะว่าพระเดชพระคุณ หลวงพ่อสมเด็จพระมหาธีราจารย์นั้น ท่านเป็นคน ลูกบ้านนี้เป็นคนบางนี้เป็นคนอำเภออุทัย
อ๋อก็คือเป็นคนพื้นที่อ่า
เพื่อคนพื้นที่
อ่า
แล้วพระเดชพระคุณลุ่มนี้ ก็มีศักดิ์ เป็นหลวงลุงของอาตมา
อ๋อก็คือเป็นญาติคณะญาติกัน
ถูกต้องอาตมาเป็นลูกหลานของพระเดชพระคุณท่าน
ครับผม ครับ
มีงานอะไรท่านก็จะมาที่นี่เป็นประธานให้แก่วัดเสนานิมิตนี่เป็นประจำ
ครับ ครับผมอ่าทีนี้เนี่ยพอเรารู้ประวัติวัดคร่าวๆแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยมารู้จักหลวงพ่อตอนประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงตอนนั้นหลวงพ่อก็ทำวัดจากกระต๊อบแล้วก็เริ่มมีกุฏิพระแล้วแต่ว่าพื้นนะฮะแล้วก็ศาลาหรือว่าพระอุโบสถเนี่ยก็ยังไม่แล้วเสร็จนะหลวงพ่อจำได้นะตอนนี้ยังเป็นดินแดงลูกรังอยู่เลยไหว้ครูทีนี่ตอนนั้นชาวนามาปลูกข้าวบนพื้นวัดได้
อ่าถูกถูก
เอาเร็วมากนะหลวงพ่อแปดปีที่ผ่านมาวัดพัฒนามาได้ไกลหลวงพ่อ ไม่ ลำบากไหมในในช่วงระหว่างเป็นกระต๊อบมาถึงเนี่ยฮะ
ก่อนที่เราจะพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองนั้น
ครับ
เราจะพัฒนาวัดอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องพัฒนาบุคคลด้วย
นะฮะ ก็เลย
หากว่าเราพัฒนาบุคคล เรานำเอาธรรมะของพระพุทธองค์ธรรมะของ พระพุทธเจ้ามาอบรมสั่งสอน ในสิ่งที่ควรในสิ่งที่ไหนไม่ควร
ครับ
ในหลักธรรมของพระพุทธองค์เมื่อเราพัฒนาจิตใจคนให้เจริญแล้ววัตถุมันก็ตามมา
อืม
เมื่อบุคคลเจริญแล้ววัดวาก็เจริญตาม
เอางั้นผมถามหลวงพ่อแบบตรงๆเรื่องนึงถ้าวัตถุเจริญคนไปงมงายวัตถุอย่างนี้ ผิดไหม ผม
หลักของพระพุทธศาสนาสอนให้คนเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ
ฮะ
ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติได้รู้ได้เห็นแห่งคุณงามความดี เช่นอย่างวัตถุ มันมีด้วยกันสองประเภท
ครับผม
หนึ่งหากว่าเราไปงมงายไปหลงเชื่อในสิ่งที่ผิดประเภทมันก็ผิด
อ่า
หากว่าเราไปงมงายเราไปหลงเชื่อในทางที่ถูกประเภทมันก็ถูก
อ่ายังถูกยังไงฮะหลวงพ่อ
อ้าวมันมีสองแง่
ครับ
หนึ่งหลักศาสนาการออกเครื่องรางของขลัง ออกพระออกตะกรุด ออกผ้ายันในสมัยปัจจุบัน
ครับ
หรือเขาเรียกกันว่าพุทธพาณิชย์อย่างที่เราเรียกกันนะนะ
ครับ ครับครับ
ชาวบ้านเรียกกันบ้างอะไรกันบ้าง ออกกันในประเทศไทยเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ถามหน่อยว่า วัดไหนมั่งที่ไม่ได้ออกอะไรเลย
ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้มีอะไรเลยส่วนมากเล็กๆน้อยๆก็ต้องมี ทำไมจะต้องมีวัตถุตรงนี้ วัตถุทำไมจะต้องมีวัตถุหากว่าไม่มีวัตถุเราจะสร้างวัดได้ไหม
อ่า
อาตมาตอบเลยว่าสร้างได้ วัตถุเป็นส่วนประกอบ
โอ้
วัตถุมงคลสร้างมาแล้วไม่ได้ให้ญาติโยมไปงมงาย ไปหลงไหลไปเชื่อ เราต้องเชื่อตัวเรา
ครับ
อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน
ครับ
เราจะมัวไปพึ่งวัตถุมงคล วัตถุมงคลเป็นอนุสติล้ำลึก ให้เชื่อมั่นให้ตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เมื่อนำเอานางกวักของหลวงพ่อไปเอาจิ้งจกหลวงพ่อไปติดตาม
อ๋อ
ตามร้านค้าตามข้างขวาเต็มไปหมด แล้วก็นางสับประงก
ครับ
นางหลับมั่ง ไม่ค้าขายขี้เกียจมั่งเฮ้ยของหลวงพ่อหวันดีเอามาแล้วเดี๋ยวเราต้องขายดีเราต้องรวย ให้นั่งรอไปสิบชาติมันก็ไม่รวย
ครับ
เพราะว่าตัวเองไม่เอาแล้วขี้เกียจตื่นก็สาย คนก็มาขอมาซื้อของก็พูดจาไม่ไพเราะ
ครับ
พูดจาหยาบคายพูดจาไม่ง้อคน คนซื้อลูกค้าถามหน่อยสิใครมันจะมาเข้าร้านใครมันจะรักใครจะเมตตาให้จิ้งจกสักร้อยตัวนางฝักสักสิบตัวให้ขวักซ้ายขวักขวามันก็ไม่รวยได้
ฮะ
ของอะไรก็แล้วแต่มันเป็นส่วนประกอบมันต้องขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยไม่ใช่เอานางฝักเอาจิ้งจกไปติดแล้วคนมันจะแห่แหนมา
ครับ
ไม่งั้นถ้าว่าศักดิ์สิทธิ์จริงนะลูกนะ หลวงพ่อไม่ต้องทำอะไรนะรวยกว่าหลวงพ่อคูณอีก เออ
<laughs> นั่งเฉยๆนะ
เสกจิ้งจกเสกนางกวักในประเทศไทยมันมันมันมาเช่าหลวงพ่อหมดนั่นแหละ
ครับ
เอาไปตั้งแล้วรวยเลยเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อหลวงพ่อเคยออกมาเคยสร้างมาตามครูบาอาจารย์สั่งสอนมา ตะกรุดก็สร้างมาแล้วลูก
ครับ
ผ้ายันก็สร้างมาแล้ว จิ้งจกตุ๊กแกก็สร้างมาหมดแล้ว
โอ้แต่ผมยังไม่เห็นมีเลย
จิ้งหรีดจิ้งเหลนอะไรก็สร้างมาหมดแล้ว สร้างมาจนทั่วแล้วลูก แต่ว่า เราต้องสร้างคนด้วยสร้างบุคลากรสร้างธรรมะให้แก่คนด้วย
เขาบอกว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยถ้าแขวนแล้วตะกรุดโอ้โห ฟันไม่เข้ายิงไม่ออกจริงว่ะหลวงพ่อ
จริงลูกจริง
ครับ
เวลาเขาควันเนี่ยอย่าเข้าไปลูก
ครับ
เอออยู่ซะในบ้านอย่าออกไป
ครับ ครับผม
เขายิงก็อย่าออกไปลูกออกไปตาย
ออกไปโดนยิงไง
เออ
งั้นยิงไม่ออก
เขา ยิงไม่ออกยิงก็อย่าไปออกไป
พอฟันอย่าเข้าไป
อย่าเข้าไปฟันไม่เข้ายิงไม่ออกอ่าทีนี้ก็ถามว่าตะกรุดหลวงพ่อกันอะไร
พอเข้าไปพอเข้าไปเวอร์เลย ครับผม
รู้ไหมว่าหลวงพ่อตอบว่าไง
หลวงพ่อบอกว่า
เครื่องรางของขลังของหลวงพ่อกันอย่างเดียวคือหลวงพ่อให้ไปไว้ป้องกันใจตัวเอง
โอ้นี่อนุคติลำลึก
เออ
เอออืม
เอาเหรียญหลวงพ่อไปแฝนคอเอาตะกรุดหลวงพ่อไปแฝนคอมันหนักกระเป๋ามันหนักคอมันจะได้เป็นเตือนสติแล้วว่าอย่าทำบาปนะอย่าทำบาปนะเขาเรียกว่าเตือนใจตัวเองลูกกันได้อย่างเดียวคือกันใจตนเอง
อ่า
อยากได้ไหมลูกถ้าอยากได้มาเอา
เอาแล้วอย่างมีคณาจารย์เนี่ยหลายคนบอกว่าสักยันต์กันของฟันไม่เข้าอย่างอย่างพระหลายๆท่านก็สักยันต์อย่างนี้เป็นยังไงครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อก็เป็นอาจารย์สักเสกเลขยันมามีลูกศิษย์ลูกหามาเยอะ
ครับ
ถามว่ายันหลวงพ่อสักไปแล้วกันอะไรไม่ได้กันได้ไหม
ครับ ฮะ
ก็อย่างหลวงพ่อตอบไปคำแรกไง
ครับผม
เออปืนก็กันไม่ได้
กันใจตัวเอง <laughs> ครับผม
มีดก็กันไม่ได้ เออถามว่ามันเหนียวไหมหลวงพ่อสักแล้วเนี่ยผมจะได้มาสักมั่งรู้ไหมหลวงพ่อตอบว่าไง
อ่า ตอบว่า
ไอ้ที่ตายซะก็เยอะว่ะ
ครับ
ไอ้ที่รอดซะก็มากแต่มันมันตายซะมากกว่ารอดว่ะเออก็ว่างั้นเนี่ย
อ่า
เออเพราะว่าสักยันต์เนี่ยเป็นอนุสติ
นี่
เมื่อจะให้หลวงพ่อสักยันต์เนี่ยหลวงพ่อสักให้ได้
ครับแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาให้อาจารย์วันนะครับอธิบายเรื่องยันมาตั้งแต่สมัยอยุธยากรุงเก่าในคราวต่อไปเพราะว่าวันนี้เวลาเราคงไม่พอนะครับ อาจารย์วันจะได้พูดถึงว่าไอ้ประวัติยันที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วมาประเทศไทยยังไงทำไม ชาวอยุธยาหรือที่เรา มีบรรพบุรุษเราเนี่ยทำไมถึงต้องนิยมชมชอบในการสักหรือห้อยตะกรุดเป็นความเชื่ออะไร เดี๋ยวเต็มๆและแน่นอนครับผมเนี่ยอาจารย์บอกว่าตายซะก็มาก
เออหลวงพ่อสักไปให้นะตายซะก็เยอะ
นะฮะ แต่ผมเป็นคนหนึ่งฮะที่สักแล้วไม่ตาย
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่แคล้วขาดซะก็มาก
เดี๋ยวผมขอลงด้วย
ไอ้ส่วนมากจะตายซะมากกว่าแคล้วแคล้วมา
เดี๋ยวจะให้เห็น ผมยังไม่ตาย <laughs> ผมยังไม่ตาย
มันจะตายซะมากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในคราวต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูของขลังหลวงพ่อกันก่อนในตรงนี้เดี๋ยวให้กล้องไปดูหลวงพ่อของขลังเป็นยังไงที่พูดถึงมาทั้งหมดพยงพยันนะฮะ
โอ้เนี่ยถามตรงประเด็นเลยลูก
นะฮะ
เออเครื่องรางของขลังจริงหลวงพ่อขังไว้ในลังลูกเออจริงจริงจริงลูกขังเอาไว้จริงจริงลูก
เอาขลังไม่ไม่ยอมให้ใครทำทำไมเนี่ย
เออเออขังเอาไว้ลูกขังเอาไว้
ครับผมเอามา